ช่วงที่เข้าไปในพระอุโบสถตอนแรกๆ ก็ได้ สนทนากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ มีเรื่องหนึ่งที่น่าจะมาคุยให้เธอได้ เป็นคติ สอนใจเธอได้บ้างก่อนกลับ ท่านบอกว่าครูบาอาจารย์ของท่าน เป็นโรค ที่ ทรมานมาก คือเป็นแผลแล้วก็ หมอเย็บเย็บแล้วก็ไม่ติดมันก็ไปติดเชื้อแล้วก็ปวดทรมานแต่ครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ยมีขันติธรรมสูงมาก ไม่เคยไม่เคยแสดงอาการอะไร ให้ท่านเห็นเลย ไม่มี คำพูดคำพูดหนึ่งท่านบอกว่าครูบาอาจารย์สอนท่านว่า เราอยู่ได้เพราะกรรมฐาน และท่านก็ถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงพ่อ เจ็บป่วยทรมาน ท่านก็บอกก็ต้องอยู่ด้วยกรรมฐาน ถ้าเราไม่มีพระกรรมฐานเราก็อยู่มันไม่ได้ อันนี้นะเออ เธอต้องคิดว่า พระเนี่ย ถึงจะ ไม่ได้มีการ กิจการอันใดที่มีภาระวุ่นวายมาอย่างพวกเธอแต่ก็ป่วย บางองค์ป่วยหนักมากบางองค์อาจจะต้องตัดชิ้นส่วนตัดแขนตัดขาบางองค์ก็ต้องผ่าตัดบางองค์ก็ไปอยู่ตามโรงพยาบาลสงฆ์ตั้งเยอะแยะไป มันไม่ได้เว้นว่าคนที่บวชแล้วมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วจะป่วยไม่เป็นก็ป่วยเป็น ป่วยหนักด้วยไม่ใช่ป่วยน้อยไม่ใช่คนมีบุญ ได้บวชเป็นพระ บุญคงช่วยรักษาให้โรคภัยไข้เจ็บคงน้อย สักสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอย่างนี้นะของเธอ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกหนักกว่าพวกเธอก็เยอะไป เป็นโรคร้ายก็มากมายที่เป็นมะเร็งก็เยอะไป ทุกขเวทนาก็ไม่ได้แตกต่างกับที่เธอเป็นกันหรอกก็เจ็บก็ปวด ทรมาน ทางรักษาไม่มีทาง รักษาได้ดีเท่ากับเธอเพราะว่าพระจะไปรักษาด้วยตัวของท่านเองได้อย่างไร อย่างเธอเวลาป่วยไม่สบายเธอไปหาหมอเองได้ พระไปได้ยากมาก จะจะเอาธุระของตัวเอง ไปยังไงถ้าไม่มีคนก็พาไป สองจะเอาทรัพย์สินที่ไหน ที่จะเป็นเงินส่วนตัวที่จะเอาไปรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ มีวัดวัดหนึ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังว่า ท่านไปเจอ พระคุณเจ้าองค์นี้ที่สำนักท่านหลวงพญายม ท่านหลวงพญายมเนี่ยมาพาหลวงพ่อไป ให้ไปช่วย พระองค์นี้ เพราะว่าพระสงฆ์องค์นี้ท่านเป็นพระที่มีจริยวัตรที่ดีคือพระวินัยท่านก็เคร่งครัด และท่านก็มีจิตเมตตาพัฒนาวัดให้เจริญงอกเจริญดี ท่านก็ไม่ติดทรัพย์ในสิ่งที่เงินที่ญาติโยมเอามาถวายเป็นของส่วนตัวไม่มี คราวนี้มันเงินที่ตกต้องเป็นของส่วนตัวท่านก็ไม่มีเลย เงินเข้ามาก็เพื่อทำบุญตรงนั้นทำบุญส่วนของวัดไม่ว่าจะเป็นงานวัดหรือว่าวันวันพระเงินทุกบาททุกสตางค์ท่านก็ไปบูรณะซ่อมแซม วิหารทานในส่วนของสงฆ์หรือว่าจัดการเพื่อสงฆ์ไป แต่เวลาท่านป่วยหนักๆท่านก็คิดว่า มันไม่มีเงินรักษา โยมอุปถากที่จะสงเคราะห์ท่านก็ไม่ได้ปรากฏมี ท่านก็เลยขอยืม ยืมเงินสงฆ์นะ ไม่ได้เอาเงินของสงฆ์ไปนะแค่ยืมเฉยๆยืมเงินของสงฆ์ไปเพื่อจะเอาไปเป็นค่ายารักษาโรค แต่ปรากฏว่า พอไปรักษาโรคแล้วท่านไม่หายตายมรณภาพ ท่านกลับต้องมาเป็นหนี้สงฆ์ ไอ้นี่เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องจริงนะ หลวงพ่อเล่าให้ฟังเป็นเรื่องจริง มันไม่น่าเชื่อว่า พระแค่ยืมเงินนะ ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาของเธอไปนะยืมขอยืมนะขอยืมเอาเป็นค่ายา ขอยืมเอาเป็นค่าหมอเขานะ เออพระท่านป่วยไม่รู้จะทำยังไงเธอก็เลยยืมเงินของเธอนี่แหละเอาไปเดี๋ยวว่ากะว่าเดี๋ยวถ้าหายแล้วมีคนเขาให้เงินเป็นส่วนตัวท่านก็จะคืนเงินสงฆ์ เจตนาเขาเอาของสงฆ์ไม่มีนะ แต่เวลาท่านมรณภาพต้องไปสำนักธนุพยายม หนักไหมล่ะ เงินสงฆ์ ใครเอาของสงฆ์เนี่ยลองคิดดู ว่ามันหนักขนาดไหนขนาดนี้พระท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบนะ แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาต้องการเอาเงินของสงฆ์ไปเป็นส่วนตัวเลยนะไม่มีสลึงเดียวก็ไม่มี มีแต่ขอยืมเฉยๆแล้วจะเอากลับมาคืนยืมนี่ความจำเป็นนะ ไม่ได้ยืมไปให้พ่อให้แม่และยืมไปให้ คนอื่นเขาลงทุนยืมไปเล่นหุ้นไม่ใช่แบบนี้นะ พอได้ทุนได้กำไรมาก็เอาเข้ากลับคืนสงฆ์ส่วนกำไรเอาเป็นของตัว อีแบบนี้ลงนรกเต็มๆนะ แต่นี้ท่านมรณภาพท่านก็ไม่ได้ตกนรกแต่ว่าท่านต้องไปสำนักธนุพยายมเพราะใจของท่านน่ะรู้สึกว่าท่านยังค้างหนี้ ค้างเงินที่ยืมสงฆ์มายังไม่ได้จ่ายแล้วท่านก็มรณภาพไปเสียก่อน ท่านก็เลยกังวลใจเรื่องนี้ ท่านลุงพญายมก็ เชิญหลวงพ่อไปพบไปสงเคราะห์พระท่านหน่อย เลยทำไมต้องสร้างพระพุทธรูป ชำระหนี้สงฆ์ จำไม่ได้ว่าขนาดไหนสิบห้านิ้วหรือเท่าไหร่จำไม่ได้ สามองค์นี่ยังไง ต้องกลับไปฟังอีกทีนะมันนานมากแล้วตั้งสมัยฉันอยู่วัดฉันแว่วๆว่า มันมีเรื่องนี้ มันก็แวบมาก็เลยเล่าสู่กันฟังว่า นี่พระป่วย แล้วไม่ได้ตั้งใจเอาเงินของสงฆ์ไปยังต้องไปสำนักท่านหลวงพญายมเลย แล้วจะบอกว่าเธอป่วยเนี่ยเธอไม่มีปัญหาเลยเธอยืมเงินใครก็ไม่ตกนรก เธอยืมเงินใครเธอก็ไม่เศร้าหมอง เพราะฉันตายแล้วฉันไม่ต้องจ่าย อ้าวจบกันไง ใช่ไหมล่ะเราจะเศร้าหมองทำไมกูตายแล้วอ่ะ เออพวกมึงอยู่มึงก็จ่ายแทนกูไป เออ ใช่ไหมล่ะเออเธอต้องทำอารมณ์แบบนี้นะ <laughs> เราเป็นหนี้ใครเราจะไปเศร้าหมองมันนะ ให้คนที่อยู่ข้างหลังมันจ่ายกันเอง เออ ดีไหม ดี <laughs> เออ แต่ถ้าเธอยืมไปเล่นการพนันนี่ลูกหลานไม่จ่ายด้วยแล้วนะเออบอกเอาที่พ่อในโรง เออว่างั้น แต่เธอทำได้สบายแต่พระทำไม่ได้แต่พระจริงๆที่เขาปฏิบัติตามคำสั่งคำสอนพระพุทธเจ้าท่านไม่กล้าทำจึงกลัวไง กลัวว่านี่เป็นของสงฆ์ไม่ใช่เงินของท่านเอามาแล้วมันไม่สบายใจ ตายไปแล้วท่านก็ยังวิตกกังวลว่าเรายังไม่ได้คืนเงินสงฆ์เลย เนี่ยจิตมันก็เลยไม่ไม่ผ่องใสเพียงพอ ก็เลยต้องทำเรื่องที่มีพระมาช่วยช่วยชำระหนี้สงฆ์ให้ พอชำระหนี้สงฆ์ให้ท่านก็โมทนาก็แปลว่าท่านก็จบไป ก็ไปสุคติต่อไปแล้ว ในเรื่องลำบากของพระป่วยก็คือว่าไม่มีทางที่จะสามารถที่จะเอาเงิน ของใครที่เขาไม่ได้ตั้งใจให้เพื่อการรักษาพระอาพาธ อย่างนั้นดิฉันถวายท่านเป็นค่ายารักษาโรคของท่านนะ สมัยก่อน หลวงพ่อจะมีเงินประจำ ที่คนเขาให้มาเพื่อเป็นเป็นค่ายารักษาโรคของท่าน ปีหนึ่งนะ พันสอง เดือนละร้อย เขาให้ทีเดียวปีหนึ่งเลยใส่ซองเขียนว่าพันสองร้อย แต่ท่านก็บอกว่าขอโทษนะ เอาไปใช้แล้ว <laughs> เอาไปสร้างโน่นสร้างนี่สร้างนั่นของท่านหมดแล้ว ในเรื่องเจ็บป่วยไข้ไม่สบายของพระที่ที่ท่านมีความไม่กังวลต่ออาการเหล่านี้เพราะว่าท่านมีกรรมฐาน ท่านก็เลยไม่กังวลใจว่าท่านจะมีทรัพย์หรือไม่มีทรัพย์มันจะป่วยมากป่วยน้อยมันจะตายก็ช่างมันจะตายโหงก็ได้ตายหาก็ได้แล้วแต่มัน เรื่องนี้ก็ไม่มานั่งสนใจมัน พระกรรมฐานจะเป็นสิ่งที่ช่วยผู้ชีวิตของเธอ ช่วยชีวิตของพระ ช่วยทุกชีวิตที่อาศัยพระกรรมฐานที่พระพุทธเจ้ามอบเอาไว้ให้เป็นที่พึ่ง เธอลองฝึกกรรมฐานมีมีพระกรรมฐานน้อยยามที่เธอต้องเจอสิ่งที่เจ็บป่วยไข้ไม่สบายขึ้นมาจิตใจของเธอเนี่ยมันตามลำพังนะ เธอเจ็บคนเดียว เธอทรมานอยู่คนเดียว ต่อให้คนในบ้านของเธอจะมีมากมายเหลือเกินเป็นคนรักเธอทุกคนเนี่ย เช้าค่ำเนี่ยไม่เคยเลยที่จะผ่าที่จะว่างเว้นที่จะไม่มีใครมาดูแลเธอ คนนั้นก็ดูแลเธอคนนั้นคนนั้นก็ช่วยดูแลเธออย่างนี้คนนั้นก็หาอยู่หายามาให้กินอย่างนั้น ถึงจะขนาดนั้นเขาก็แบ่งปันความทุกขเวทนาที่เป็นจากโรคภัยไข้เจ็บไปสู่เขาไม่ได้ สมัยก่อนหลวงพ่อมีชีวิตอยู่มีโยมหลายคนบอกว่าขอรับเวทนาหลวงพ่อมาบ้าง ให้หลวงพ่อคลายความเจ็บปวดทรมานบ้างเขาขอรับเองรับแทน ท่านบอกใครก็เอาของท่านไปไม่ได้ กรรมใครกรรมมัน ในเรื่องพระกรรมฐานจึงเป็นหัวใจสำคัญที่พวกเธอได้มีโอกาสได้ศึกษา ไม่ได้เรียนรู้แล้วก็ค่อยๆฝึกฝนจิตใจของเธอว่านั่นคือที่พึ่งของเธอยามที่เธอเหลือเพียงลำพังคนเดียว คนเดียวยังไงเธอก็ต้องคนเดียว เวลาเธอทุกข์ใจถึงเธอไม่ได้ทุกข์เพราะความเจ็บป่วยทรมานเสียดเสียดแทงจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งเวลามีเรื่องกระทบใจก็เธอคนเดียว เธอจะไประบายใครเขาเหมือนจะกระโถนรองรับของไม่ของไม่สบายใจของเธอพูดไปเถอะ แกอย่าเพิ่งไปดิแกฟังฉันก่อนแกอย่าเพิ่งไปแกนั่งฟังเรื่องของฉันก่อนแกอย่าเพิ่งไปน้ำตามันจะไม่แห้งให้กูร้องให้มันจบไปก่อนมึงค่อยไป ยังไงเสียเขาก็รับของเธอไปไม่ได้ ทุกข์ของเธอก็ยังเป็นทุกข์ทรมานในใจของเธอตลอดไป แต่ว่าพระกรรมฐานช่วยดับทุกข์ของเธอได้โดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร นั้นคำพูดของพระสาวกของพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ท่านก็ต้องอาศัยกรรมฐาน จะเจ็บยังไงก็ต้องอาศัยกรรมฐานช่วยจะปวดขนาดไหนก็ต้องอาศัยกรรมฐานช่วย ทำจนกว่า ร่างกายนี้มันจะพัง ก็ทิ้งพระกรรมฐานไม่ได้ เพราะพระกรรมฐานจะจะช่วยตอนไหนก็ช่วยทุกวินาทีของใจเราเราอยู่เดี๋ยวเราก็โดนกระทบเราอยู่เดี๋ยวเราก็เจอเรื่องไม่ถูกใจเจอเรื่องไม่ชอบใจเดี๋ยวก็มีกรรมเรื่องนั้นมีเรื่องกระทบใจเราแบบนี้เธอก็ไม่มีความสุขใจเธอก็ต้องอาศัยกรรมฐานช่วย ชำระสิ่งนี้ออกไปจากใจของเธอถูกไหมล่ะเอาเดี๋ยวเธอโลภเธอก็ต้องจำกัดความโลภเวลาเธอมีอารมณ์โกรธเธอก็ต้องคลายความโกรธของเธอลงไป เวลาเธอมีอารมณ์หลงไหลเธอก็ต้องตัดสินใจละมันออกไปให้ได้ไม่งั้นก็จะกวนใจเธอเรื่อยๆไป ยามที่เธอมีความทุกข์เสียดแทงขึ้นมาเวทนาเธอจะรับรับมือมันไหวไหมล่ะเจ็บอ่ะ กินยาแก้ปวดแล้วปวดอีกฉันบอกหลวงพ่อผมเนี่ยต้องกินยาแก้ปวดวันเว้นวัน บางทีสองวันต้องกิน บางทีกินวันติดๆเลยวันสองวันสามวันต้องกินยาแก้ปวด เพราะลำพังพระกรรมฐานอย่างเดียวก็คงระงับทุกขเวทนาไม่ไหว ถูกไหมล่ะอาชญามาช่วยได้ก็ได้ไปช่วยไม่ได้ ก็เอาใจเราช่วย ยังไงเราก็ต้องอาศัยกรรมฐานช่วยอยู่แล้ว นั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ไม่ว่าท่านไม่ว่าเราไม่ว่าพระภิกษุสงฆ์ในพระศาสนาจะมีจิตใจถึงขนาดไหนแม้แต่องค์เสด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังต้องทรงใช้พระกรรมฐาน ยามที่พระองค์ทรงมีทุกขเวทนา ก็เป็นสิ่งที่พระองค์สอนเรานี่แหละ พระองค์ก็ใช้ เวทนาก็คลี่คลายก็ทรงที่ทรงใช้กรรมฐานพระองค์คืออานาปา นุสติเป็นกรรมฐาน และคนใดที่ทรงอานาปานุสติกรรมฐานได้ดีก็สามารถระงับทุกขเวทนาได้ดี แต่เธอจะอาศัยกรรมฐานแบบไหนกองไหนทำอย่างไรที่คณาจารย์สอนเธออย่างไงก็ต้องถือว่าอย่างไรก็ดีทั้งหมด เพราะมันช่วยให้เธอนั้นยามที่เธอมีทุกข์ทางใจทุกข์ทางกาย ก็อาศัยพระกรรมฐานนี่นะช่วยเธอ และสิ่งที่เราได้มาจากพระกรรมฐานก็ไม่ได้มาจากพระพุทธเจ้าได้มาจากเหล่าพระสาวกของพระพุทธเจ้าถูกไหมล่ะนั่นก็คือครูบาอาจารย์ของเรา เวลาเราจะขึ้นพระกรรมฐานเราจึงไหว้ครูก่อน ตั้งนะโมนมัสการพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ขอปรารภว่าขอพระองค์ทรงเป็นที่พึ่งของลูกตลอดชีวิตพระธรรมพระอริยสงฆ์บัดนี้ลูกจะตั้งใจรักษาศีลห้าของลูกให้ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็เราก็เริ่มขึ้นพระกรรมฐาน บางที่ก็บอกว่าขอมอบกายถวายชีวิตต่อองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ขึ้นกรรมฐาน พอขึ้นกรรมฐานคือจับลมหายใจเข้าพุท จับลมหายใจออกก็ได้เอาง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ แล้วถึงพระพุทธเจ้านะแล้วก็ว่าพุทโธพุทโธพุทโธแล้วไปทำนี้นั่งเดินยืนนอนเดินไปไหนแล้วก็พุทโธ นั่งตรงไหนแล้วก็พุทโธกินข้าวแล้วก็พุทโธทำแล้วก็พุทโธพุทโธพุทโธแล้วไปสั้นๆง่ายๆดี ตามแบบฉบับที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านโบราณอาจารย์ท่านสอนสั่งสอนกันมานะ ไปเป็นคำภาวนาคำภาวนาที่เป็นชื่อของพระพุทธเจ้า และเป็นชื่อที่สั้นสองคำ มันจำง่าย แล้วก็มันคู่กันเลยพอเข้าพุทออกโธเข้าพุทออกโธหรือเราไม่ได้ มีสติที่จะรู้กับลมหายใจไหวเพราะบางทีร่างกาย มันไม่ทำให้ลมหายใจมันสบาย หายใจอึดอัดพอดึงหายลมหายใจแล้วรู้สึกอึดอัดเข้าไม่ตลอดหายใจไม่คล่องเราก็ไม่ต้องจับคู่กับลมหายใจแล้วภาวนาไปเรื่อยเลยพุทโธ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 ว่าไปไหนก็พุทโธทำอะไรก็พุทโธ เอาสั้นๆเนี่ยนะ สำหรับคนใหม่ๆคนก็เก่าเก่าแล้วเขาก็ยาวหน่อย เออ มีเท่าไหร่อัดเข้าไปหมด อันนี้ก็เก่าแล้วนะเก่า คืออย่างไรก็ได้ไม่ผิดหรอกนะ เพราะว่าเรากำลังปรารภถึงพระพุทธเจ้า แต่ถ้าเราเราเริ่มต้นที่จะ ขอพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเราเอาสั้นๆเรายังไม่เก๋าพอเราเอาสั้นๆพุทโธพุทโธเราอาจจะพุทโธกับลมหายใจเข้าออกไม่ได้เราก็พุทโธไปเรื่อยไป ทำอะไรกับพุทโธพุทโธพุทโธ พอคนด่าพุทโธเอ้ย อ่า เราว่างั้นนะ พอนึกได้พุทโธจ้า <laughs> เอาเราก็ได้เหมือนกันนะ เอ้ย อย่างน้อยเธอก็ช่วยให้ใจของเธอดีขึ้น เวลาเรามีเรื่องอะไรกระทบใจเธอเพราะเธอทำจนชินซะแล้วเนี่ย เวลาเราจะ ออกจากร่างกายของเราเลยนึกถึงพระพุทโธได้ พระพุทโธพาเราไปสวรรค์นะ เหมือนเรื่องของหลวงพ่อวัดปากคลองมะขามเฒ่าสมัยนั้นก็เทศคู่กับหลวงหลวงพ่อเราสองธรรมาส ท่านเล่าถึงว่ามี ตาคนหนึ่งอ่ะ แกเป็นชาวบ้านแกยากจน วันๆแกก็มีอาชีพ ทำไร่ทำนา แต่ สิ่งที่แกชอบมากที่สุดคือกินปลา โดยเฉพาะปลาช่อน แกเจอปลาช่อนไม่ได้เป็นอะไรเดี๋ยวแกงส้มเดี๋ยวต้มยำเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำอะไรแปะซะไอ้นู่นไอ้นี่ทุกอย่างที่เกี่ยวกับปลาช่อนเจอหน้ามันไม่ได้เป็นอันว่ามันต้องตาย คราวนี้ความคุ้นเคยที่ท่านอยู่กับปลาช่อนชอบกินปลาช่อนเห็นปลาช่อนก็ต้องฆ่าปลาช่อน พอเวลาใกล้จะตายขึ้นมา หลวงพ่อพระครูท่านพระครูพระครูนะ วัดประคอมาขามเท่าหลวงพ่อสำราญใช่ไหมล่ะสมัยนั้นนะเออ ท่านก็บอกท่านไปเยี่ยม พอไปเยี่ยมเขาว่าคุ้นเคยกันก็เลยไปเยี่ยมโยมเขาที่โรงพยาบาล แต่ก็หวังดีว่าโยม เวลาเขาใกล้แล้วนะ หาที่พึ่งเถอะ เชื่อฉันนะพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดของเรา ภาวนาพุทโธนะ แต่ว่าภาวนาพุทโธพุทโธอย่างนี้นะ พูดดังๆนะฉันจะได้ฟังว่าเธอภาวนาพุทโธ พูดตามฉันนะ หลวงพ่อก็บอกพุทธ แกก็บอกไอโด พอบอกโธแกบอกไอช่อน แล้วก็บอกพุทธไอโดโธไอช่อนพุทธไอโดโธไอช่อนอย่างเงี้ย เออเคยฟังไหมเทศสองธรรมาสอ่ะเออมีหลวงเทพหลวงพ่อมีอยู่ คือถ้าคนไม่เคยเลยเนี่ยอยู่ๆจะให้เข้ามานั่งภาวนาพุทโธพุทโธเนี่ยมันไม่ได้หรอกนะกรรมน่ะกรรมที่เขาทำไว้มันจะต้องดึงใจให้เขาคิดแต่เรื่องที่เขาทำคิดถึงเรื่องปลาช่อนคิดถึงที่เขาทำไอโดทำนี้นะเขาชอบแบบเนี้ยมันจะมีปลาพวกนี้ก็จะลอยหน้าลอยตามาคอยทำให้ใจเขานึกถึงพอบอกพุทธยังเป็นไอโดเลย โทเป็นไอช่อนเลยไหมล่ะ นั้นเธอทำซะตอนนี้คนใหม่ๆนะ คนที่เขาเก่าแล้วไม่ต้องไปสอนเขาหรอก เขาเยอะ เขามีคาถาเยอะเขามีเรื่องทำเยอะกรรมฐานก็เพียบ นั่นมันต้องพูดมาก อันนี้พูดแต่ว่าคนใหม่ๆเลย ใหม่ๆที่เราไม่เคยปฏิบัตินะให้เชื่อว่า พระก็ดีท่านยังจำเป็นต้องอาศัยกรรมฐานไม่ใช่ว่าเป็นพระต้องทำกรรมฐาน แต่ที่ต้องทำพระกรรมฐานก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่เป็นที่พึ่งของเรายามที่เรามีทุกข์ทางใจ มีทุกข์ทางกาย และไม่จำเป็นว่าพระเท่านั้นถึงทำเธอทุกคนก็มีทุกข์ทางใจ มีทุกข์ทางกาย เวลาพระท่านแนะนำสอนเราจึงสอนให้เรามีพระกรรมฐาน ให้เรามีทานมีศีลมีภาวนาใช่ไหมล่ะอันนี้คือที่พึ่งของเธอ ถึงเวลาเธอเป็นอะไรก็ตามเธอจะได้อาศัยที่พึ่งของเธอนี่แหละกำจัดปัดเป่าเสีย นั้นการมาที่นี่ของเธอก็ได้อานิสงส์ที่เก็บพรรณนาเยอะ เอาเป็นว่าฉันโมทนาทุกคนด้วย ทั้งคนที่ได้มากับคนที่ตั้งใจจะมาแล้วก็ไม่ได้มาหรือว่าคนที่ รู้ภายหลังว่าเรามาทำอะไรเขายินดีโมทนาก็ขอให้บุญที่ เราทุกคนได้ตั้งใจทำก็จงปรากฏเป็นของทุกๆคนที่เขายินดีกับความดีที่เราทำกันก็แล้วกันนะ แม้กระทั่งชาวบ้าน ที่เขาไม่ได้มาจริงๆเขาคงอยากมา เอาว่าวันไหนที่มียกช่อฟ้าก็เชิญชาวบ้านก็มากันเยอะๆ ให้เขาได้โมทนายินดีได้เห็นในสิ่งที่เขาได้ต้องรักษา ต้องดูแลต้องทำสิ่งที่เขามีศรัทธารักษาของเขาต่อไป เราก็เพียงแค่ได้มีโอกาสได้มาช่วยเหลือ เพราะถ้าถ้าเอากำลังของชาวบ้านก็คงจะยากหน่อยที่จะทำได้เสร็จตามเวลา ที่ต้องการนะ มันก็ต้องอาศัยกำลังใจพวกเธอนี่แหละที่มีศรัทธาแรงกล้า ถ้าไม่แรงกล้าแล้วไม่กล้าบ้ามาวันนี้เรา เออวันนี้วันงานไง ยังไงเสียเราก็บอกว่าป่วยค่ะ ลาป่วย ญาติเสีย ก็แล้วแต่แล้วก็มีเหตุผลของเราหมดนาจ้ะใช่ไหมล่ะมันก็ต้องมุมในมุมหนึ่งนั่นแหละ แช่งเลยญาติเสีย แช่งตัวเองด้วยป่วยเห็นไหมเรากล้าไหมล่ะ กล้าเรายังกล้าเลยแต่ว่ากำลังใจเราดีมากเลย แม้เราโกหกไม่สนิทหรอก <laughs> รวมความแล้วก็โมทนาทุกคนนะ ยินดีทุกคนด้วยขอให้สิ่งที่เธอปรารถนาทุกอย่างเป็นดังใจของเธอทุกเรื่อง เดี๋ยวเธอก็เดินทางกลับแล้วเดินทางจะไปชมที่ไหนก็ตามอัธยาศัยนะเพราะเดี๋ยวบางคนอาจจะลาครึ่งวัน ลาครึ่งวัน คือครึ่งวันเนี่ยไม่ใช่วันนี้นะ วันนี้เต็มวัน <laughs> เออ เอาเราตั้งใจขอบารมีพระ เป็นที่พึ่งของเธอก็แล้วกันนะ ฉันขออาราธนาพระบารมีองค์เสด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ มีเสด็จพระองค์ปฐมบรมศาสดาทรงเป็นประธาน หลวงพ่อองค์ปัจจุบัน ทรงเป็นที่สุด และขอทูลอาราธนาพระบารมีพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย คุณบิดาและมารดาคุณครูบาอาจารย์สืบๆกันมา มีหลวงปู่ปานวัดบางนมโคและพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าทรงเป็นที่สุด พระพรหมเทวดานางฟ้าทั้งหลายทั่วสากลและพิภพมีท่านปู่สัมปดีพรหม ท่านปู่พิอินทร์ท่านย่าท่านลุงพญายมท่านลุงแดบัญชีท่านลุงท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ ท่านอินทกะอินทกะและก็บริวารทั้งหลายพร้อมทั้งเทวดาที่ปกปักรักษาตัวของเธอทั้งหลาย เทวดาและท่านผู้มีพระคุณที่รักษาอาณาบริเวณสถานที่ที่เธอได้อยู่อาศัยของเธอก็ดีที่ทำงานของเธอก็ดี แม้กระทั่งเทวะเทวดาและพรหมทั้งหลายที่อารักขาดูแลสถานที่วัดสัทธาภิรมย์ที่นี่พร้อมทั้งเหล่าพระอริยสาวกทั้งหลายที่ ได้มาเคยอาศัยที่นี่จนถึงองค์ปัจจุบัน ก็ขอกำลังพระพุทธานุภาพก็ดีธรรมานุภาพสังฆานุภาพเทวตานุภาพ ขอแรงสัจจยาธิษฐานที่เธอตั้งเจตนาอันบริสุทธิ์ในวันนี้ก็ดีก่อนหน้านี้ก็ดี ในเบื้องหน้าของเธอก็ดี ขอความปรารถนาของเธอในทุกครั้งที่มีเจตนาอันบริสุทธิ์แบบนี้จงสำเร็จเป็นผลต่อเธอโดยฉับพลันทันทีถึงความบริบูรณ์สมบูรณ์ในทุกๆประการไม่มีสิ่งใดเป็นอุปสรรคขัดขวางความปรารถนาของเธอจงมีสิ่งที่คอยช่วยเหลือให้ความปรารถนาของเธอบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่ว่าจะได้มาจากคนก็ดี อาจจะอมนุษย์ทั้งหลายก็ตามทีขอให้สิ่งที่ปรากฏมีจงเป็นดังใจของเธอทุกเรื่องทุกราวแม้กระทั่งอริยมรรค และอริยผลจงปรากฏเป็นผลของเธอตั้งแต่โสดาปัตติผลจนถึงอรหัตผลในชาติปัจจุบันทุกท่านทุกคนเทอญ